หนทางยาวไกลเลยครับกว่าจะถึงแหล่ง ออกสำรวจอีกครั้งครับวันนี้ฝนไม่มี บรรยากาศดีครับ นำทีมโดยลุงดะ ปลากัดกีตาร์ครับ เซียนรุ่นเก่ารู้จักหมดแหล่งไหน สายกัดสายไม่กัดแกจะรู้ครับ ครับวันนี้ก็มาสอนประกัดปลากีตาร์หางลายครับ แหล่งเด็ดครับวันนี้มากับเซียนครับลุงดะครับ ลุงดะบอกว่าเจอบอดแล้วครับ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับเพราะว่ามันอยู่ในป่าลึกครับแหล่งนี้ ต้องดูก่อนครับ เจอบอดแล้วครับ ได้ไม่ได้ก็ต้องลองแล้ว ดูวอร์ดมันครับ ต้องช้อนแล้วครับตรงนี้ ไม่ช้อนไม่ได้มาแล้ว โอ้เจอแล้วครับ เจอตัวแล้วครับเจอตัวแล้วพี่น้อง ดูแรงนี้ก่อน ดูกีตาร์แรงนี้ ดูครับดูตัวครับ ทำเลก็จะเป็นป่าครับ เป็นป่าเป็นบึงครับรกด้วยครับ เป็นป่าผักกูดครับผักกูดผักน้ำ ลุงดาว่าอย่างนั้น ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ไม่มีวอดนะครับ หายากวอด ตาแหล่งนี้ ช้อนอย่างเดียว แต่ยังไม่เจอเลย กีตาร์ของดีก็อย่างนี้แหละครับพี่น้องหายาก เพื่อจะได้ตัวหนึ่งนี่โอ้ย ไม่รู้กี่ชั่วโมง ผ่านแม็กบอกว่าเจอสัตว์ใหญ่ครับดูก่อน น่าจะสวยบอกว่าสัตว์ใหญ่
หางลาย
โอ้ ตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยครับ ไซส์ใหญ่มากครับตัวนี้ ดูครับ กีตาร์จะจับยากครับ นี่ครับโอ้โหทำเลครับดูทำเล สุดยอดจริงๆครับกีตาร์ก็สวยครับแหล่งนี้ ยังไม่เจอครับเซียนแม็กวันนี้เจอแหล่งนี้ หายากเลยเจอนี้ แหล่งของลุงดะครับแหล่งนี้
อยู่กับตัวธรรมดา
ลุงดะแกรู้จักแหละแหล่งนี้ ปลามันทำบอดยังไง ดูครับดูโอ้ ไปยากด้วยครับ ไม่รู้จะไปทางไหนเนาะทีนี้ ดูครับดูทำเล ไปยากแต่คุ้มครับได้ตัวหนึ่ง
ของแท้ต้องมาเอาคนกันไว้ โอ้นี่ก็คนเหมือนกันเลยบาง
ไปครับไป ดูทางดูถนนเดินโอ้ลำบากพี่น้อง
อยู่บ้านเนาะเอามาเขาจะ
ไป
อันที่งามมันก็บ่ออกคน เอาเด็กคนของเฮาเสื้อยังผีเพชรผีอ่ะ
ไปครับไปเรื่อยๆลุงดะนำทีมครับ
เอาเจ้าห้อมเหรอ นี่ก็ยังไม่ห้อม
ดูทำเลครับป่าลุกเลยครับ ป่าผักกูดครับ
จำปาเลือด หมดทางไปแล้วครับ
ไปเรื่อยครับไปเรื่อยๆยังไม่เจอเลยครับผมยังไม่เจอเลย ลุงดะลุงนั้นได้หมดแล้วเหลือแต่ผมคนเดียว น่าจะไม่ได้แล้วมั้งวันนี้ ไม่มีวอร์ดนะครับพี่น้องหายากเลยวอร์ด หรือว่ามันไม่มีที่จะทำวอร์ดแล้วอย่างนี้ ทำเลก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับพี่น้อง สวนดูครับ น้ำแห้งครับช่วงนี้ ปลาก็จะลงลึกหน่อยน้ำแห้ง ไม่เจอเลย ตัวเมียครับพี่น้องตัวเมีย ตัวผู้น่าจะอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ โอ้ตัวเมียเยอะเลย ไม่มีเลยตัวผู้ ได้แต่ตัวเมีย
มัดไปให้มาวันนี้
ดูครับดูที่ครับดูทำเล ไปเรื่อยๆครับ หายากมากครับแดงนี้มันรกครับ หญ้ามันรก ไม่เจอวอร์ดก็หายากด้วย เราไม่ชำนาญด้วยครับ ไม่รู้แหล่งมันด้วยไม่รู้ ทำวอร์ดยังไงก็ไม่รู้ นะครับลุงดาบอกว่าเจอวอร์ดนะครับไหนครับลุงดาดูหน่อย
ข้ามน้ำมาเลย
ไหน
เอาเลย
โอ้โหดูวอร์ดครับ อ๋อ สอนดูดิลุงดาเจอไหม มองมาแต่ไกลเลยลุงดา
ลุงดาตูดข้ามเลยบ่เห็น
โอ้ แต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับ
อยู่ใส่บ้านนี่ตัวว่าว
น่าจะอยู่
ก็กูเด้อเบิ่นเลย
ไม่เห็นตัวพี่น้องเอ้ย
มีได้
จะได้เลยกว่าจะได้เจอวอร์ด
ติดหัวมันเนาะ
เอาลองดูเผื่อมันได้ ถ้าได้ให้ผมนะ
แล้วเลยเดี๋ยวไปผู้ใดเห็นหรอ
ไม่ ไปแล้วครับไปแล้วลุงดาบอกว่าออกแล้ว
โอ้ ย
เอาตักดูตักดู
ติดข้ามจอดเลย บ่ง่าย
ไม่ใช่มั้ง
บ้าบ่ใส่นั่นเลย
อันนี้ขอหน่อยครับ
โอ้ย
ขอหน่อยครับตัวนี้ผมขอหน่อยครับ เพิ่งเจอครับ
ยากปลาก็ได้นี่นะ
เพิ่งเจอครับ ดูกีตาร์ครับไซส์ใหญ่เลยครับ
ปลาเนี่ย
ไซส์บักเอฟ เก็บครับ ครับดู ก้มหากันไม่เงยเลยนะ สุดยอดเลย พอแรงกีตาร์แล้วก้มมาเงยเลยแต่ละคนพี่น้องเอ้ย ลุงดาก็ถือขวดปลาเลยได้แล้ว ยานหมูลักเอา แรงนี้สุดยอดครับ กว่าจะหาตัวได้แต่ละตัวหนูไม่ธรรมดาแรงนี้ ผ่านแม็กบอกว่า เจอแล้วแต่เอายังไม่ได้รอก่อนบอก
ปลานี่ไม่ได้อีกคน ก็ไปเลย เอา
แหล่งนี้ครับดู ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าครับ เจอเซียนใหญ่แล้วครับวันนี้ ดูเซียนทำ บอกว่าไม่เจอตัวเลย บอลแล้วครับ
50เลยตัวนี้
เจอบอลแล้วครับ
50 50
น่าจะไม่อยู่ครับ
เดี๋ยวขวดนึง 60 บาทเนาะ
น้ำร้อนแล้วโอ้เจอแล้วครับพี่น้องเจอแล้ว ดูตัวก่อนครับแดงนี้แดงที่สองครับ
นี่เหรอ
นี่ครับจะเป็น
ธรรมดา
ธรรมดาครับตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับเก
ดูหมดละ
เห็นไหมโหดูวัวนี้ครับดูวัวนี้
ไอ้กับน้อง
ผมจะเอา ตะกร้าเลยครับ
ดูหมดสา
ไม่รู้จะมีหรือเปล่าครับ
เอาละบอด
โอ้เจอแล้วครับพี่น้องเจอตัวแล้ว
ดูหมดสา
ดูครับดูหางลายครับกีตาร์หางลายเก๋เจอยัง ลุงดาเจอบอลแล้วครับ แต่ว่าไม่เจอตัวครับลุงดาบอก เซียนเก่าโบราณครับ
เทียนเท่า
เซียนเท่าโอ้เจอแล้วครับเจอแล้ว
โอ้
เอา เจอแล้วพี่น้อง
ได้แต่ตัวทอดตัวนี้
สองตัวเลยผม ได้สองตัวเลยดูดิ เก็บครับ ครับ ไปเรื่อยครับลุงดาบอกว่าไม่เอาครับไม่สวยแกบอก แต่ผมเอาครับ <laughs> ไม่สวยก็เอา
โอ้นอกนาคุณนู้น
เจอบอลแล้วครับ ปานแม็กบอกว่าเจอบอลแล้ว
ก็นี่ไงเลย
ตะกร้าตะกร้า
นะคุณ
ไม่เจอเลย
แต่บ่มีสวยบ่ใหญ่
ไปแล้วไปต่อ
สวยงาม ไม่เจ็บตัว
ไปดูครับ แหล่งนี้ยังพอมีบอร์ดครับแหล่งนี้ บอร์ดเยอะเลยแหล่งนี้
อย่าทุกษา
พี่น้องดูทำเลดูทำเล โอ้เจอบอร์ดอีกแล้วครับเจอบอร์ดอีกแล้ว ดูตัวก่อนครับดูตัว นี่น้องดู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  ดูดูดู ไซส์กำลังสวยเลยครับไซส์นี้ เก็บครับ ไปต่ออีก ไปครับลุงดะนำทีมมีแล้วครับแรงนี้ ลุงดะบอกว่าสุดยอดแรงนี้กีตาร์ แต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า มีงานเมากระท่อมหมดแล้ว <laughs> ต้องสอนดูครับมีไม่มี
ปลาป่าน้ำเตะเนาะ อย่าง เรื่องนี้สุดยอด
น้ำเย็นเจี๊ยบเลยพี่น้องเอ้ย ครับลุงดะเจอบอดแล้ว มีตัวไหมลุงดะ
จักเหลีย
โอ้ยบอดสวยมากเลยพี่น้องเอ้ย
ฮัน
แต่ไม่เห็นตัวครับ
ฮัน
สงสัยเสร็จผมครับ
เฮียอะไรบาทนี่
ลุมเลยครับบอนี้บอนี้บอเดียวครับ แรงนี้
ฮัน นี่หรอ
ได้แล้วครับตัว
แม่นหรอ ตัวน้อยใช่ไหม
เจอตัวแล้วลุงดาบอกจะไม่รู้ตัวใหญ่หรือเปล่า ไหนไหนดูหน่อยลุงดา โอ้โหโคตรสวยเลยพี่น้องเอ้ยขอก็ไม่ให้เลยลุงดา สำหรับคลิปนี้นะครับวันนี้ ออกสำรวจแหล่งประกัดกีตาร์หางลายครับ ก็คงจะจบเพียงแค่นี้ครับวันนี้ในแหล่งนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม สำหรับคลิปนี้ด้วยครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ